สุดยอดเครื่องบินขับไล่ F-16 Fighting Falcon หรือที่รู้จักกันในชื่อ F-16 Thunder ได้กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ในประวัติศาสตร์ การทหารสมัยใหม่ ไม่ใช่เพียงเพราะความสามารถในการรบที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความทนทานความคล่องตัวและความสามารถในการดัดแปลง ให้เข้ากับภารกิจหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่การโจมตีทางอากาศ ไปจนถึงการสอดแนม และการโจมตีภาคพื้นดินเครื่องบินลำนี้ได้รับการยอมรับจากหลายประเทศทั่วโลก และยังคงมีบทบาทสำคัญในกองทัพหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วยเช่นกัน F-16 ถูกพัฒนาโดยบริษัท General Dynamics แห่งสหรัฐอเมริกาในช่วงปลายทศวรรษ 1970 เพื่อตอบสนองความต้องการของกองทัพอากาศสหรัฐ ในการมีเครื่องบินขับไล่ที่มีน้ำหนักเบาคล่องตัวและต้นทุนต่ำกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่าง F-15 กระจุดเด่นในการออกแบบของ F-16 คือระบบ FLY by WIRE ที่เป็นการควบคุมการบินด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยให้สามารถควบคุมเครื่องบินได้อย่างแม่นยำ และตอบสนองอย่างรวดเร็วรวมถึงกระจกกันกระสุนแบบ Bubble Canopy ที่ให้มุมมองกว้างแก่ผู้ขับนอกจากนี้ยังมีคันบังคับด้านข้าง Side Stick Controller ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมใหม่ในยุคนั้น F-16 มีความสามารถในการบินที่น่าประทับใจด้วยความเร็วสูงสุดกว่า 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และรัศมีปฏิบัติการที่ยืดหยุ่น ตามลักษณะภารกิจเครื่องบินรุ่นนี้สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธนำวิถีอาวุธปล่อยอากาศสู่พื้น หรือระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ทั้งยังสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงภายนอกเพื่อขยายระยะ ปฏิบัติการในสภาวะการสู้รบจริง F-16 แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำ และหลบหลีกข้าศึกได้อย่างยอดเยี่ยมนั่น จึงเป็นเหตุผลที่หลายประเทศเลือกใช้ F-16 เป็นหัวใจหลักของกองทัพอากาศ ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการครั้งแรกในปี 1979 F-16 ได้รับการนำไปใช้โดยกองทัพอากาศของมากกว่า 25 ประเทศทั่วโลก เช่น อิสราเอล ตุรกี เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น รวมถึงกลุ่มประเทศนาโตด้วยสำหรับประเทศไทย กองทัพอากาศไทย เริ่มใช้ F-16 ตั้งแต่ปี 1988 และยังคงประจำการอยู่จนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะฝูงบิน 103 และฝูงบิน 403 ที่ใช้ในการฝึกและภารกิจจริง F-16 ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือในการป้องกันอธิปไตยทางอากาศเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือด้านการทหารระหว่างไทยกับสหรัฐอีกด้วย แม้ว่า F-16 จะอยู่ในปฏิบัติการมาแล้วกว่า 40 ปี แต่เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องรุ่นใหม่ๆ อย่าง F-16V หรือ F-16 Block 70 72 มาพร้อมกับระบบเรดาร์ DSA ที่ล้ำสมัยระบบอาวุธที่มีความแม่นยำสูง และการบูรณาการข้อมูลในระดับที่ใกล้เคียงกับเครื่องบินรบรุ่นที่ 5 เช่น F-35 นอกจากนี้การอัปเกรดที่ทันสมัยยังช่วยยืดอายุการใช้งานให้กับเครื่องบิน F-16 ที่มีอยู่ในปัจจุบันทำให้ยังคงสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพในอีกหลายทศวรรษข้างหน้า F-16 Fighting Falcon จึงไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดาแต่คือเครื่องหมายแห่งพลัง และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงโลกของการบินทหารอย่างแท้จริงไม่ว่าจะในสนามรบหรือในสายตาของประชาชน F-16 ยังคงเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจในด้านวิศวกรรมการบินและยุทธศาสตร์การป้องกัน ที่ไม่มีวันจางหายไปจากท้องฟ้า